แนวรับตัวเก๋าจากแมนยูโชว์ฟอร์มแกร่งพาทีมเก็บแต้มและคลีนชีทจากแอสตันวิลล่าส่วนลิเวอร์พูลมีมาสองคนเช่นเดียวกับอาร์เซนอลส่วนผู้เล่นคนอื่นๆจะมีใครบ้างนั้นไปชมกันเลยครับ สวัสดีเพื่อนๆคนคอบอลนะครับพามาชม สิบเอ็ด ผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่เจ็ดจัดมาให้ชมกันในระบบ สาม สี่ สาม นะครับ มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูครับขอยกให้จอแดนพิกเฟอร์ดจากเอฟเวอร์ตันเซฟจุดโทษสำคัญพาทีมเก็บแต้มจากนิวคาสเซิลที่สำคัญคือการเก็บคลีนชีทแรกของฤดูกาลนี้ด้วยนะครับ เดือนนี้มีกิจกรรมดีๆมาแนะนำ Power Boost คูณสิบ เล่นลุ้นคูณสิบ สายกีฬาและสายหวยห้ามพลาดเพียงสะสมบิลเบ็ดบูสต์หรือเอเชีย Powerball ขั้นต่ำสิบ บาทให้ครบสิบบิลลุ้นเงินรางวัลมูลค่ากว่า เจ็ดแสน บาทได้ทันทีทาง ยูสกอร์ สามหกห้า มีทั้งกิจกรรมฟรีและสะสมบิลให้เล่นกันมากมายสนใจเข้าร่วมแอดไลน์ แอท ยูสกอร์ สามหกห้า รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ที่ First Comment เลยนะครับ มาดูแผงหลังสามคนครับคนแรกยกให้จอห์นนี่อีแวนส์จากปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้ความเก๋าพาเกมรับแมนยูต่อกรกับแอสตันวิลล่าตัดบอลหลายต่อหลายครั้งสกัดแม่นยำสุดท้ายคว้า Man of the Match ไปครองนะครับ ผู้เล่นกองหลังคนถัดมายกให้ไมเคิลคีนครับจากท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอฟเวอร์ตันที่ผ่านมาแม้จะเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เกมนี้คีนแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งเอามากๆในนัดที่เจอกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลแหละครับ ส่วนผู้เล่นกองหลังคนสุดท้ายขอยกให้กับเฟอร์จิลฟานไดจากหงแดงลิเวอร์พูลเกมรับมั่นคงไว้ใจได้เสมอนะครับแถมได้ลุ้นประตูเมื่อขึ้นไปเล่นลูกตั้งเตะอีกด้วย มาดูผู้เล่นกองกลางสี่คนกันนะครับคนแรกยกให้มาเตโอโควาซิชจากแมนเชสเตอร์ซิตี้นอกเหนือจากสองประตูที่ทำได้แล้วมิดฟิลด์โครแอตรายนี้ยังคอยเก็บบอลและเคลื่อนเกมได้ดีเอามากๆเลยแหละครับ ผู้เล่นกองกลางคนถัดมายกให้ไรอันกราเฟนแบกจากหงแดงลิเวอร์พูลครับครองบอลเยี่ยมพลิกสถานการณ์ที่โดนบีบเข้าหาได้ดีพละกำลังเหลือล้นมากๆเลยแหละครับ กองกลางคนถัดมายกให้จอร์จินโยรุตแทครับจากไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนการยืนตำแหน่งของรุตแททำได้ดีเอามากๆดวลชนะมากถึงแปดจากสิบครั้งมีส่วนสำคัญพาไบรตันฮึดแซงชนะด้วยการยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งนะครับ ส่วนผู้เล่นกองกลางคนสุดท้ายยกให้มิเคลดามสการ์ดจากเบรนท์ฟอร์ดจัดสองแอสซิสต์พาพึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดคว้าชัยเหนือวูฟเพื่อนร่วมทีมต่างยกย่องให้ดามสการ์ดเป็นผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุดในเกมนี้ด้วยแหละครับ มาดูสามประสานกองหน้ายอดเยี่ยมสัปดาห์นี้กันบ้างครับคนแรกยกให้บุกาโยซาก้าจากไอปุญญาอาร์เซนอลมีส่วนร่วมกับทุกประตูวางบอลแม่นยำและมากระทุ้งลูกปิดท้ายให้กับอาร์เซนอลชนะเซาแธมป์ตันไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ กองหน้าคนถัดมายังอยู่ที่ไอปุญญาอาร์เซนอลครับนั่นคือคายฮาเวสเก็บบอลได้ดีเคลื่อนที่เยอะจบสกอร์เฉียบคมค่อยๆมีความมั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆอย่างที่มิเกลอาร์เตต้าได้บอกเอาไว้แหละครับ และผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้คนสุดท้ายขอยกให้กับจารอดโบเว่นจากขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดทำงานหนักตรงริมเส้นทางฝั่งขวาเล่นงานในรับอิปสวิชแตกกระจายเลยนะครับ และนี่คือทั้งหมดของสิบเอ็ดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่เจ็ดคอบอลคิดว่าควรมีใครติดมาเพิ่มไหมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เสร็จแล้วไปคอมเมนต์บอกไว้ใต้คลิปด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบน channel คนคอบอลเช่นเดิม